สวัสดียามเช้าครับ คุณผู้ชม วันนี้อำเภอเวียงแหงเย็นขนาด อุณหภูมิ 9 องศาครับ โอ้ย มาดูบรรยากาศกันครับ หมอกเต็มครับ บรรยากาศสวนหอมครับผม อันนี้ก็โฮงพักครับ วันนี้วันเสาร์ครับผม ที่อำเภอเวียงแหงนะครับ มีตลาดนัด คือตลาดนัดเปียงหลวงนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวนะครับ ไปดูบรรยากาศเนาะ อาจจะบ่คึกคักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาด โอ้ย มานั่งหิงไฟก่อน <laughs> อ้าย หนาวขนาดนะครับ เดี๋ยวสักกำครับ ไป เดี๋ยวเราไปแอ่วกาดเปียงหลวงกันดีกว่าครับ เอาละครับ มาถึงบริเวณบ้านเปียงหลวงแล้วครับ แดดออกพอดีเลย ตลาดมีข้างหน้านะครับ บ่ไกลเนาะ เดี๋ยวคงต้องหาที่จอดรถก่อนครับ โอ้โห มาสายไปแล้วมั้ง <laughs> เสียโอกาสวายเหมือนกันครับ โอ้ พอมีครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถกันก่อนครับ โอเคแล้วครับ ได้ที่จอดรถแล้ว ไป เราไปเดินตลาดกันดีกว่าครับ ที่นี่ค่อนข้างเป็นชุมชนของคนจีนนะครับ เยอะหน่อย ของขายก็เยอะครับ ดูกันยาวๆ ไปเลยเนาะ โอ้ซาลาเปา ขนม ได้
มะเขือส้มโล25เอามาไหน
เดี๋ยวเอา
อันนี้ขนมเปี๊ยะจ้ะ
ไอ้กล่องเท่าไหร่ครับ
ของ29 บาท
เอา
มีไส้ถั่วไข่เค็มจ้ะ
มันไส้อย่างครับ ครับผมเอากล่องหนึ่งครับ ไอ้อย่างวะ อันนี้ไอ้อย่างครับ อันนี้ไอ้ อย่างก็
ใช้ดองรวมกับผักกาดดอง
อ๋อใช้ดองรวมกระดอง เยอะมากเลย โอ้นี่ผักสีเสียดครับ ดอกตั้งนักขนาด
ไปห้างมาอยู่โอ้นั่งแต่งดิจ้ะ
อะไรอะไร มันน่า30 บาท
อันนี้ถุงตะไดครับ
อะไร25
นี่อันนี้
มีเกลือมีเกลืออะไรอะไรเป็นมีเกลือ
เอาไปปิ้งครับ
อะไรมีเกลือ30
อร่อย
บาท เอาเยี่ยมค่ะ
เอาอันหนึ่งครับ
อะไรมีเกลือนะ25
อันไหนครับ
25
มีเกลือ
มีเกลือมี
ปรุงเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยละเกลือเรียบร้อยละ
ปิ้งอย่างเดียวเนาะ
อ๋ออย่างเดียวนะปิ้งอย่างเดียวละปิ้งก็ได้กินอีกก็ได้มันมาใหม่เนาะ
<laughs>
มาใหม่ได้กินอีกก็ได้
ส่วนมากก็มีแต่ผักเนาะ <laughs> ที่สวนก็มีเยอะแยะแล้วไปหาของกินแปลกๆกินดีกว่าครับ <laughs> โอ้นี่
หลายปีหรอกมัวว่าลองแม่งโชว์เนี่ยนะ
ยอดส้มปีนี่ถุงนี่
ยอดชมปีเจ้า
เท่าไหร่ครับ
20 บาทเจ้า
20 บาทเอาห่อหนึ่งครับ
เอาของ ยังแมวไม่ได้อะไรใจ60เนี่ย
นี่ครับนี่ยอดส้มปีเราไปซ่าหรือหมอเหาะ
เสียงแล้วค่ะหรอ
ครับเอา
ของเนี่ย64ว่ะ มัน10 แล้วก็ใส่ซุปปีกองกันเนาะกอง
อันหนึ่ง
ได้ไม่เป็นไรค่ะได้
บาทนอครับ ไปดูอย่างอื่นต่อครับ อันนี้ดอกอะไรอย่างนะครับ
อันนี้มาอย่างก็หมอกข้ามเนี่ยค่ะซื้อมาหมอกข้าม
อ๋อ เพื่อเราไปยะใดกินครับ
ไปเรายำโลกันได้กันเลย
อ๋อยำรวมกันตึง
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ
ยอดส้มปีแน่นอน <laughs>
ซื้อห้องว่าหมอกข้ามเนี่ยค่ะ
ครับ
ปอกเลยอะ ปอกปีนะ
多少人虽然没弄啥呀？เอาอะไรค่ะ
เพชรท่านถุงตะไดครับ
เห็ดถุง20 บาทค่ะ มี3 ขีด
เอา3ถุงได้ป่ะครับ
ได้อยู่ค่ะ เอา3 ถุงเนาะ
ครับ
3 ถุงใส่ให้ถุงนี้
ถุงตะไดถุง20 บาทครับ
ถุงเซาค่ะ
เอา3ถุงเนาะ
ค่ะ
ผมมา
บรอกโคลีเอาไหมคะ
ฮะ
บรอกโคลี
อ๋อ
ผัดกับบรอกโคลีอร่อยนะนี่ผัด
เดี๋ยวแต่เห็ดก่อนก็ได้ครับ มี ใบ500มีทอนนะครับ
มีค่ะ
ครับ
<laughs>
จริงจัง
3 ถุง 60ทอง
ครับผม
440เนาะ 1 2 3 400ขอบคุณค่ะ
ร้านขายขนมไข่มีตรงไหนครับ
ขนมไข่คือ เนี่ยที่ขายไส้อั่ว
อ๋อครับ
โอ้โหไม่ได้เอาให้
ครับผมเป็นนะครับ เดี๋ยวขนมไข่ไปให้ลูกกันครับ นี่ใบอะไรอย่างครับ ฮะ
ไม่ได้เป็นนะ
ใบอย่างครับ
ไม่เป็น
ไข่เต็มเลย
อะไรอะค่ะ
ขนมไข่เอาแบบ
ขนมไข่จ้ะ
เป็น
อะไรมีค่ะถุงละ60 บาทค่ะเอากี่ถุงจ้า
เอาถุงนึงครับ
ได้ค่ะ แต่มันลงเฟซบุ๊กเนาะ วันนั้นก็พลายแพ้กว่ามูเขาส่งก่อนลงกว่าเฟซบุ๊ก
เอาหนึ่งอัน
เขาซีเจซี
ครับ
ครับผม
ครับ เอาทุกทีขายตรงนู้นเหรือใช่ครับ
ที่บ้านค่ะนี่ตลาดเช่าเนี่ยมาขายที่นี่ค่ะ
นี่
60 70
ที่มาซื้อที่ร้านเนาะมาซื้อตอนกลางวัน
ใช่ค่ะ เนาะ ငါးပဲလျှော့ပေးမယ်သူများရှင်းမှာမလို့โอเค
น้ำมันหมูครับ
น้ำมันหมูค่ะ
อ๋อ
อันนี้น้ำมันหมูบ้านเราค่ะอันเนี้ย
ขวด
ใส่เนยใส่เสร็จแล้วก็น้ำมัน
อ๋อนี่ขวดเท่าไหร่นะครับ
คุณ40 บาทค่ะ
อ๋อ
อร่อยนะทำกับข้าวนะหวานมาก เก่งโหเนี่ย
นะครับเดี๋ยวไว้ก่อน
เราดูไหมคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
คุณละ 40 บาท ค่ะ
ไปซื้อผักดองครับ ซื้ออยู่ที่ไหน
อะไรคะดูก่อนได้ค่ะ
เออ
กันตายมันจะใส่ตายเนาะ
อ๋ออันนี้ไอ้ที่เป็น แบบหอมดองนี่มีครับ
หอมดองเหรอคะ
ที่มีแบบพวก
หอมดองไม่มีค่ะหอมดองไม่มีค่ะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วค่ะ
ไอ้ที่เป็นอย่างก็เหมือนกระเทียมโทนเนี่ยพวกนั้นนะครับ
อ๋อค่ะหมดแล้วค่ะ
อ๋อหมดแล้วเนาะ
หัวเชื้อเข้าตอนนี้ก็มันจะมีหัวเชื้อเข้าค่ะ หัวเชื้อเข้าดอง
จะมีแบบนี้ค่ะ
แล้วผักกาดดองผักกาดเมืองดอง
อ๋อ ที่ อ๋อที่เป็นกระเทียมโทนดองนั้นหมดแล้วเนาะ
ไม่มี ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ วาย วาย มาบัทันของอร่อย นี่รอใส่บาตร เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> บ่ค่อยคึกคักปานใดครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ พาคุณผู้ชมมาเดินตลาดครับ นี่ วันนี้ได้เห็ดครับ <laughs> ได้ขนมให้ลูกเนี่ย ได้ยอดส้มปีเนาะ เดี๋ยวเอาไปซ่าครับ นี่ขนมไข่ แล้วก็อันนี้เป็น ฮ้องอะหยังก็ ข้าวงาครับ ข้าวงาแล้วเปิ้นตำมาแล้วเรียบร้อยเนาะ อันเนี้ยครับ นี่ข้าวงาครับ เดี๋ยวเราเอาไปปิ้งกัน ปิ้งกินอร่อยครับ ข้าวงา ครับผม พามาดูตลาดครับ จะซื้อผัก ผักมีเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าจะซื้อก็คงโดนเมียด่าแน่อะ <laughs> ผักเต็มสวน <laughs> โอเคครับผม วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมตลาดนะครับ ตลาดเช้าที่บ้านเปียงหลวงเนาะ โอเคครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ